เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารกรุงเทพธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทุกคนจะต้องออกไปประกอบสัมมาอาชีพตามความรู้ที่ได้ศึกษามา ขอให้บัณฑิตทั้งหลายจงใช้สติปัญญา ศักยภาพตามความสามารถเพราะการทำงานให้มีประสิทธิภาพและดำเนินไปอย่างราบรื่นนั้น จะต้องมีความรับผิดชอบ มุ่งสร้างความสำเร็จของงานเป็นสำคัญ รับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำ โดยใช้ความรู้ไปในทางสร้างสรรค์ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตลอดจนมีความสุจริตเที่ยงธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังนั้นบัณฑิตต้องมีวินัย มีความสามัคคี และรู้จักหน้าที่ ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญของทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นไปโดยราบรื่น ปราศจากปัญหาข้อขัดแย้ง ซึ่งคนจำนวนมากย่อมมีความคิดความต้องการที่แตกต่างกันไป บัณฑิตจะต้องรู้จักอดทนอดกลั้น ใช้ปัญญา ไม่ใช้อารมณ์ และอ่อนอ่อนผ่อนตามกันด้วยเหตุผล โดยถือว่าความคิดที่แตกต่างกันนั้นมิใช่เหตุที่จะทำให้เป็นข้อขัดแย้ง แต่ควรทำให้เกิดความชัดแจ้งในการปฏิบัติงานให้ดีที่สุด